หน้าม่านความสำเร็จ และหลังม่านน้ำตา เสียงกรีดร้องของแฟนเพลงนับหมื่นในคอนเสิร์ตใหญ่ แสงไฟที่สาดส่อง และบทเพลงรักที่ครองใจคนทั้งประเทศ นี่คือภาพลักษณ์ของหนุ่มกะลา หรือนบสินแสงสุวรรณ ศิลปินผู้เป็นตำนานที่ยังมีลมหายใจ แต่ใครจะเชื่อว่า ในวันที่เขาดูเหมือนจะมีทุกอย่าง เขากลับต้องเผชิญกับพายุลูกใหญ่ที่สุดในชีวิต ไม่ใช่พายุในวงการบันเทิง แต่เป็นพายุในบ้านของเขาเอง วันนี้เราจะไม่ได้มาคุยแค่เรื่องเพลง แต่เราจะเจาะลึกมหากาพย์การต่อสู้ทางกฎหมายที่ช็อกคนทั้งประเทศ เมื่อศิลปินระดับร้อยล้าน ออกมาฟ้องร้องอดีตภรรยาและแม่ของลูก ในข้อหายักยอกเงินบริษัท เป็นจำนวนเงินสูงถึง หกสิบหก ล้านบาท อะไรที่ทำให้ความรัก ยี่สิบเจ็ด ปีพังทลาย และทำไมเรื่องเงินถึงกลายเป็นเส้นขนานที่ไม่มีวันบรรจบ ยี่สิบ นาทีนี้เราจะพาทุกคนย้อนกลับไปตั้งแต่วันแรกที่เขายังไม่มีอะไร จนถึงวันที่เงิน หกสิบหก ล้าน เปลี่ยนชีวิตเขาไปตลอดกาล ย้อนกลับไปในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง เด็กหนุ่มจากสมุทรปราการ พร้อมวงดนตรีชื่อกะลา ก้าวเข้าสู่ค่ายแกรมมี่ด้วยความหวัง เพลง รอ และขอเป็นตัวเลือก กลายเป็นเพลงชาติของคนอกหัก หนุ่มกะลากลายเป็นไอดอลของวัยรุ่นยุคนั้น แต่ความสำเร็จมักมาพร้อมบททดสอบ วงกะลาต้องเผชิญกับความเปลี่ยนแปลงสมาชิก และการแยกวงในที่สุด ในช่วงที่วงแตก หนุ่มกะลาเคยตกต่ำถึงขีดสุด เขาเผชิญกับโรคซึมเศร้า และการติดสุราอย่างหนัก จนเกือบจะทิ้งวงการเพลงไปแล้ว แต่ด้วยพลังใจและวินัยที่เข้มงวด เขากลับมาในฐานะศิลปินเดี่ยว และพิสูจน์ให้ทุกคนเห็นว่า เขายังเป็นเบอร์หนึ่ง เพลง ปล่อย และเธอเป็นแฟนฉันแล้ว มียอดวิวทะลุร้อยล้านครั้งแล้วครั้งเล่า ทำให้เขามีรายได้มหาศาลจากการจ้างงานทั่วประเทศ แต่ในขณะที่กราฟชีวิตการงานพุ่งขึ้น กราฟชีวิตคู่กลับเริ่มมีรอยร้าวที่ยากจะประสาน จุดแตกหัก มือที่สามและเงิน หกสิบหก ล้านที่หายไป ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก คือจุดเปลี่ยนที่ไม่มีใครคาดคิด ข่าวลือเรื่องมือที่สามหนาหูขึ้น จนนำไปสู่การยอมรับและขอโทษสังคมของหนุ่มกะลา แต่เรื่องราวไม่ได้จบแค่ความสัมพันธ์ที่พังลง เพราะเมื่อมีการตรวจสอบบัญชีบริษัทอย่างจริงจัง หนุ่มกะลาพบความผิดปกติที่ทำให้เขาแทบสิ้นสติ เขาอ้างว่าเงินรายได้จากการทำงานหนักตลอดหลายปี ถูกโอนออกไปจากบัญชีบริษัทเป็นจำนวนกว่า สี่ร้อยห้าสิบ ครั้ง รวมเป็นเงินกว่า หกสิบหก ล้านบาท เขายืนยันต่อหน้าสื่อว่า เขาแทบไม่เคยเห็นเงินก้อนนี้เลย เงินถูกถอนออกไปโดยที่เขาไม่ได้รับรู้ และนำไปสู่การฟ้องร้องอดีตภรรยาในข้อหายักยอกทรัพย์ การออกมาแถลงข่าวพร้อมทนายความชื่อดัง กลายเป็นประเด็นที่คนทั้งประเทศ วิพากษ์วิจารณ์อย่างหนัก ฝ่ายหนึ่งมองว่าเขาทำเพื่อความถูกต้อง อีกฝ่ายมองว่าเขากำลังทำร้ายแม่ของลูก เพื่อปกป้องตัวเอง ความซับซ้อนของคดีนี้อยู่ที่ ความไว้วางใจ ที่เขามอบอำนาจการจัดการเงินทั้งหมด ให้อดีตภรรยาเพียงผู้เดียว ตลอด ยี่สิบเจ็ด ปีที่ผ่านมา
การต่อสู้ในชั้นศาลและพยานหลักฐานทางการเงิน เมื่อเรื่องถึงชั้นศาล พยานหลักฐานทางการเงินถูกนำมาตีแผ่ต่อหน้าสาธารณชน หนุ่มกะลาชี้แจงว่าเขาต้องการเงินก้อนนี้คืน เพื่อมาเคลียร์หนี้สินและใช้ชีวิตต่อในวัยเกษียณ ในขณะที่ฝ่ายอดีตภรรยาก็มีการโต้แย้งเรื่องค่าใช้จ่ายในครอบครัว และการดูแลบุตร มหากาพย์นี้กลายเป็นบทเรียนราคาแพงที่สุดในชีวิตศิลปินของเขา เราได้เห็นภาพของนักร้องที่เคยจับไมค์ร้องเพลงด้วยความสุข ต้องมานั่งกุมขมับอยู่กลางห้องพิจารณาคดี ความเจ็บปวดไม่ได้เกิดจากการสูญเสียเงินเท่านั้น แต่เกิดจากการที่ความลับส่วนตัว และเรื่องราวภายในบ้านต้องถูกนำมาขุดคุ้ย เพื่อใช้เป็นข้อต่อสู้ทางกฎหมาย รายละเอียดการโอนเงินเล็กๆ น้อยๆ ไปจนถึงเงินหลักล้าน ถูกนำมาวิเคราะห์ทุกฝีเข็ม ซึ่งสิ่งนี้เองที่ดึงเวลาชีวิตของเขาไปนานหลายเดือน
ในท้ายที่สุดไม่ว่าผลของคดีจะเป็นอย่างไร ชีวิตของหนุ่มกะลาได้ให้บทเรียนที่ยิ่งใหญ่กับทุกคนว่า ความรักคือเรื่องของหัวใจ แต่เงินคือเรื่องของความถูกต้อง การบริหารจัดการทรัพย์สินในครอบครัว โดยเฉพาะในฐานะศิลปินที่มีรายได้ไม่แน่นอน เป็นเรื่องที่ต้องชัดเจนและโปร่งใสตั้งแต่วันแรก วันนี้หนุ่มกะลาพยายามกลับมายืนหยัดอีกครั้ง เขาขอโอกาสทำงานเพลงที่เขารัก เพื่อชดใช้ความผิดพลาดในอดีต และเดินหน้าต่อในฐานะพ่อที่ต้องการดูแลลูกให้ดีที่สุด เรื่องราวของเขาเป็นอุทาหรณ์ให้เราเห็นว่า แม้คุณจะประสบความสำเร็จระดับประเทศ มีเงินทองมากมายเพียงใด แต่ถ้าหลังบ้านไม่มีระบบจัดการที่ดีพอ สิ่งที่สร้างมาทั้งชีวิตก็อาจพังทลายลงได้ในพริบตา คุณล่ะครับ หลังจากฟังเรื่องราวทั้งหมดนี้ คุณคิดว่าความรักกับเงินตรา อะไรคือสิ่งที่จัดการยากที่สุด และบทเรียนของหนุ่มกะลาในครั้งนี้มีค่าแค่ไหนสำหรับคุณ คอมเมนต์คุยกันได้เลยครับ อย่าลืมกด subscribe เพื่อติดตามเจาะลึกคนดังตอนต่อไป